ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกับเรา ในช่องพังแม่มูลนำโชคนะครับ วันนี้ก็ สายๆของวัน เช้าของแบบอากาศเริ่ม เริ่มเย็นจะเป็นหนาวๆครับ เมื่อวานนี้ก็ร้อนครับ คล้ายๆว่า จะเริ่มต้นฤดูหนาวมาแล้วครับผม <laughs> ครับ เช้าๆของอากาศเย็นๆสบายครับ เป็นหนาวๆ วันนี้ก็จะพาแม่ๆเอาแม่มูลไป อาบน้ำก่อนครับ ลงน้ำก่อน ครับ อาบน้ำให้ชุ่มฉ่ำ บรรยากาศรอบๆบ้าน แม่มูลน้ำก็ลดหมดแล้วล่ะครับเหลือแต่ต่อฟางต่อสร้างครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น แปลงผักของคุณ ยายครับ ก็เริ่มปลูกได้แล้วครับ น้ำลดมา เป็นพริกเป็นผักสวนครัวเรานี่แหละครับผม ก็เป็นพริกเป็นผักสวนครัว ฝั่งนู้นก็เป็นหญ้าครับ เพิ่งปลูกครับ ก็กำลังกำลังเกิดเพราะน้ำท่วมนี่ ตายหมดเลยครับผม น้ำท่วมนี่ตายหมดเลย ครับ ไปเราเอา สาวขาเหียน ไปอาบน้ำก่อนครับ เดี๋ยวค่อย มาเข้าหลักที่เดิม ไปเดินไปอาบน้ำกันครับ วันนี้ก็จะลง น้ำสายหน่อยครับ เพราะทุกวันเอาไปผูกข้างนอก ก็จะลงน้ำแต่เช้าครับ วันนี้อ่าอยู่ อยู่ในบ้านสักวันครับ ก่อนที่เราจะ ออกทัวร์ แต่เพื่อนๆนี้สงสัยจะลงเสร็จหมดแล้วล่ะครับ หาย หายทุกเชือกเลย ครับ เพราะว่าอากาศวันนี้เย็นๆด้วยก็ลงให้ ลงสายๆเช้าๆก็ไม่ค่อยทานน้ำกินน้ำเท่าไหร่ ไปเฮ้ยเดินเดินเดินย่างย่าง ดูบ้านท้ายเอาครับ วันนี้ก็อากาศเย็นๆ เมื่อวานนี้ร้อนครับ สองวันสามวันก่อนนี่ คล้ายๆฝนจะตก ฟ้าแลบแป๊บๆอยู่ อากาศก็อบอ้าว แต่วันนี้ก็เริ่มอุ่นๆมาแล้วครับก็เริ่ม เย็นๆลงเพ่มาเพ่ จะไปหาหลักพี่ดาวแล้วครับ พี่ดาวสงสัยอาบแล้วก็อาบน้ำไปแล้วครับ มา โอ้ยนอ ทางพี่ไปทางน้ำทางพี่ พี่ สงสัยพี่ดาวไม่อยู่แล้วครับไปแล้ว แต่รถอุปกรณ์ การล้างแผลไปการล้างฝี ไป เดินป้าย อาบน้ำให้ชุ่มฉ่ำไปเลย เฮ้ย เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่นี่ครับป้าย สายสะโพกแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาอยู่ครับ เป็นยังอีก เดินผ่านหลักพี่ดาวไม่ได้ร้องหาเลยครับ ไปเฮ้ย นู่นน่ะขาดพลาดไปเฮ้ย ไป เดินไปไปเที่ยวน้ำตก น้ำตกดูใกล้นี่แหละ อย่าโดดยังอย่าโดดดิอย่าโดดสะพานสิไป ฟังเสียงน้ำตก ตกใจน้ำตกดิ เดินผ่านทุกวันครับ เสียงอะไรเนาะปัจจุบัน บางวันก็ชะ ชะเง้อชะแงะ มาดู ไป ชีวิตประจำวันก็จะประมาณนี้แหละครับ เช้ามาก็ลงน้ำอาบน้ำ แล้วก็เข้าหลัก แต่วันนี้จะสายหน่อยนึง เพราะว่าแต่ว่าสายถึงสายแต่ก็แดดแดดไม่ค่อยร้อนครับ วันนี้ แดดไม่ค่อยร้อนเพราะวันนี้ลมเย็นดี <coughs> ไปหุ่น สระน้ำประจำตัว ขุดไว้ อ่างบักใหญ่เลย ลงไปลงไป ลมวันนี้ลม โอ้ <laughs> อากาศเย็นๆด้วยคือขนองใหญ่เลย เสียไปบ่อน้ำนะ ร้องหาเพื่อนแล้ว อาบน้ำคนเดียวไปเล่นคนเดียวได้ละ ไปเฮ้ย ไปลงไปนอน หิวบ่น้ำ อากาศเย็นบ่อยากนอนบ่ <laughs> เอาไปเฮ้ย เอา คึกใหญ่เลยครับนี่ <laughs> มาลง นอนนอนนอน เฮ้ยฝุ่นเต็มหลังเลย ครับเอาดินขึ้นหลังเต็มเลยครับ มาลง เอาหิวก็กิน ดื่มน้ำก่อน สะหลวงกว้างบางใหญ่เขาว่า <laughs> หนาวหนาวบ่อยากอาบน้ำเลย แต่ถ้าได้ลงนี่บ่อยากขึ้นอีกเลย หาลง ชมลง นอนนอนนอน ชมลง นอนนะนอนนะนอน หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินกลับบ้านกันครับไป เร็วเร็วเร็ว Let's go ปวด ไปเลย ตัวดำเมี่ยม <laughs> มามามา ทางนี้ มา พี่นะพี่นะเข้าบ้านพี่ตากแดดเด้อ ไปเดินต่อ วันนี้สดชื่นแจ่มใสบรรยากาศดีมากเลยครับ มาเพ่ เดินกลับไปกลับมาออกกำลังกายภายในตัวด้วยครับ ไป ตุปัตตุปีตุปัตตุมป่อง โยกซ้ายโยกขวา ไป <laughs> เดินเร็วแล้วครับ เดินไม่ทันเลย มามามาลงไปยังนะมา เออเดินตามทางแต่ตัว แวะหน้าแวะหลังเมื่อไหร่จะถึง อืม เดินเดินตามตูด เดินดูตูดไปเรื่อยๆ สาวขาเหี่ยน อาบน้ำเช้าๆก็จะสดชื่นหน่อยครับ นู่นตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งครับห้าโมงเย็นสี่โมงกว่าๆห้าโมงนู่นแหละครับ ถึงจะได้มาลงอาบอีกครั้งหนึ่ง มาพี่เลี้ยวเลี้ยว มานี่มา ไป ไปเดินเดินเดิน เดินออกกำลังกายครับบริเวณรอบๆไปเลยยืด เอ่อยืดเส้นยืดสายเนาะ เพราะช่วงนี้ก็ อากาศเย็นๆครับ ไปไปไปอย่ากินเถอะเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ เดินชมทุ่ง <laughs> วันนี้เริ่ม เดินชมดากช้างตูดช้าง สาย สะโพกโยกซ้ายโยกขวา เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออเบน เฮ้ย ไปเลี้ยวเลี้ยวเข้าบ้าน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขวาขวาสระบุรีเลี้ยวขวา ฮือไป วันนี้ก็พาแม่แม่เดิน ชม ทิมริมทางเดินเดินชมดากสร้างหมดปะ <laughs> มาเบา เฮ้ย ไป เดิน เฮ้ย โอ้ของชอบเลยครับอ้อย ของชอบของชอบ เอาหลักแล้วถึงบ้านครับ เดี๋ยวมัดโซ่แป๊บหนึ่ง ถึงบ้านเรียบร้อยก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันครับ ทุกๆเช้าทุกๆวัน ครับอาบน้ำเข้าหลัก บางวันก็จะไปผูกข้างนอกครับ วันไหนสะดวกวันไหนไม่สะดวก วันไหน มีติดธุระก็ผูกในบ้านเรานี่แหละครับตอนกลางวัน แต่ตอนกลางคืนก็ต้องนอนที่นี่ครับเอามานอนที่นี่ตลอดเลย ก็ฝากด้วยนะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับผมฝากกดติดตามฝากกดหัวใจครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านพังแม่มูลด้วยนะครับเด้อครับ ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ